พูดอะไรบ้าง
ก็คือวันนี้เราพูด เอาอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ แต่วันนี้เรียนตั้งสองชั่วโมงมันก็ สองชั่วโมงเราเรียนตอนเที่ยงด้วย
เร็วสิครับเร็วพูดอะไรบ้าง
อืม จำไม่ได้ไงว่า
บอกหน่อย ไม่ teacher ถามอะไรบ้างอะ
ถ้าเราพูดเองเราจำไม่ได้
เซนโดพูดคนเดียวในห้องเลยเหรอ
คนอื่นก็พูดครับแต่เซนโนพูดเยอะกว่าคนอื่นครับ
แล้วสำเนียงคนอื่นเป็นไงอะ
ก็ไม่ค่อยดีครับ โดยเฉพาะกันดั้ม สำเนียงไม่ค่อยดี
เอาก็บอกกันดั้มไม่มา
ไม่หมายถึงตอนที่กันดั้มมาสำเนียงไม่ค่อยดี
อ๋อ แล้วอีกคนนึงชื่ออะไรนะ ที่อยู่ปิ้น ชื่ออะไรนะ
อ้าวกูกันดั้มเลยครับ
เอาแล้วอีกคนหนึ่งอะออก้าเหรอ
ออกว่าอยู่มุงฟอร์ดครับ
อ่าออก้ามาไหม
มาครับ
ออก้าเป็นไงบ้าง
ออก้าก็ไม่ค่อย
พูดไม่เก่งเหรอ
พูดไม่เก่งเลย
แต่เขาปห้านะ
เขาป ห้าแต่ภาษาอังกฤษเขาไม่ได้เรียนเยอะไงครับ เรียนไม่เยอะนะครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราอยู่ภาคปกติเซนโดคง ภาษาอังกฤษเซนโดคง แย่กว่าเขา แต่ถ้าเกิดอยู่อี
โด
พี เนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่
โอ้โห
อี พี เนี่ยบอกเลยของจริง
พี่
ซื้อไหม
เก่งกว่าเขาหนึ่งล้านเท่า
ซื้อน้ำส้มไหม
ครับ น่ารักจังเลย
ซื้อน้ำส้มไหม
ครับ เลยขนาดนี้จะซื้ออยู่เหรอคะ
อ่า ไม่ซื้อแล้วครับ
อื
บ๊ายบา
มบ๊ายบายครับ
ย เก่งมากสุดหล่อบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สรุป